ครูขอขยับมาใกล้ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเข้าสู่การฝึก อย่างสบายค่ะ นักเรียนจะพบว่าร่างกายของเราในทุกวันนี้เต็มไปด้วย ความกังวล เราจะมาเข้าสู่การหายใจที่ถูกต้องกันค่ะ เตรียมค่ะนักเรียน มือซ้าย แตะหัวใจเบาๆ มือขวาแตะช่องท้องสบาย ไม่กดหรือผลักเพิ่มนะคะ นักเรียนจะพบว่าร่างกายของเรานั้นเข้าสู่ความสบาย หายใจเข้า ให้เต็มปอดโดยธรรมชาติค่ะ หายใจออกผ่อนคลายด้วยธรรมชาติเช่นเดียวกัน และขณะนี้ นักเรียนกำลังเข้าสู่หนึ่งการหายใจ หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง คือหนึ่งการหายใจแบบโยคะ นักเรียนจะเข้าและออกทีละ3การหายใจ แต่ต่อเนื่องนะคะ ไม่สะดุดค่ะ หายใจเข้าเต็มปอดค่ะ ซี่โครงกระบังลมของเราจะยกขึ้นด้วยธรรมชาติอย่างนุ่มนวล เมื่อหายใจออกสุดท้องสุดปอด เท้าจะเหี่ยวย่นลง ดังถุงลมที่แฟบลง นั่นคือท้องยุบ เราลองมาหายใจกันนะคะ อย่างถูกต้องค่ะ ทีละสาม ทีละสาม ตามหลักของโยคี แต่ต่อเนื่องไม่สะดุดนะคะ ไม่ฝืนการหายใจ นั่นจึงจะสร้างวินัยที่ดี นักเรียนจะพบว่าระบบที่ดีของเราจะไม่มีการผิดสำแดงหรือต่อต้าน เขาจะราบรื่นปานประหนึ่งเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดีนั่นเอง จงเข้าหาคำตอบนี้นะคะ ด้วยตนเอง เมื่อเราพร้อมและถูกต้องแล้วจึงวางแขนลงได้ค่ะ ลองดูนะคะ หายใจเข้าเต็มปอดค่ะ หายใจออกสุดท้องสุดปอดค่ะ เป็นอย่างไร จงหายใจต่อไปนะคะ เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เราต้องหายใจ ตราบวันสุดท้ายค่ะ ในวันนี้ครูขอจบแค่นี้นะคะ ไว้ครูจะมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เชื่อค่ะ